สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอหัวข้อโครงงานเรื่อง การออกแบบระบบไฟฟ้าสำหรับอาคารสีเขียว โดยมีกระผม นาย Nakrit KUKSANTHIA และนายสุรวิทย์ ภูแป้ง เป็นผู้ดำเนินการทำโครงงานครั้งนี้ครับ อาจารย์ที่ปรึกษาในหัวข้อโครงงานนี้ อาจารย์นวรัตน์ เทพหริรักษ์ และอาจารย์กรรมการ อาจารย์คมสัน หงสมบัติครับ โดยในวันนี้หัวข้อที่ผมจะนำมาเสนอมีอยู่สี่หัวข้อด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ปัญหาในปัจจุบันและความสำคัญของอาคารสีเขียว สอง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงาน สาม เครื่องมือที่ใช้ในการทำโครงงาน สี่ ขั้นตอนการดำเนินงาน
ครับแล้วก็หัวข้อแรกนะครับก็คือ ปัญหาและความสำคัญครับ สิ่งที่ทำให้พวกเราเลือก Green Building หรือว่าอาคารสีเขียวก็คือ พวกเราเนี่ยครับเล็งเห็นว่าทรัพยากรที่มีอยู่บนโลกนั้นนะตอนนี้เนี่ยมันกำลังค่อยๆหมดไปอย่างช้าๆ โดยที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าโลกที่คอยกันเราจากแสงอาทิตย์ที่เราเรียกกันว่าโอโซนครับ เพราะว่าปริมาณคาร์บอน หรือว่าแก๊สอื่นๆที่เราใช้ในการผลิตพลังงาน หรือใช้ในชีวิตประจำวันนั้น มันมีมากจนเกินไป จนพวกมันเนี่ยไปทำลายโอโซนของเราจนหมดครับ และนอกจากนี้นะครับ สิ่งก่อสร้างบางชนิดนั้น หรืออุตสาหกรรมต่างๆ ยังทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เพราะว่าอาคารบางแห่งนั้นถูกออกแบบให้สวยงาม โดยไม่ได้คำนึงถึงปริมาณในการใช้พลังงานเลยครับ ทำให้ใช้พลังงานมากจนเกินไป นั่นจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่อาคารเหล่านั้น ค่อยๆทำลายธรรมชาติให้เสื่อมโทรมอย่างช้าๆ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมครับ โดยพวกเราเนี่ยได้คิดค้นหรือหารูปแบบการสร้างอาคาร หรือสิ่งก่อสร้างนั้นต้องทำอย่างไร เพื่อให้พวกมันนั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ หรือการออกแบบรูปแบบอาคารให้ภายในเนี่ยมีประสิทธิภาพที่มาก แต่ว่าใช้พลังงานในปริมาณที่น้อยที่สุดครับ การผลิตพลังงานโดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการสร้างอาคารหรือสิ่งก่อสร้างโดยเลือกใช้วัสดุที่ไม่ทำลายธรรมชาติ หรือเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังหาวิธีที่จะสร้างอาคารเพื่อให้อาคารนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยที่เราเนี่ยครับจะใช้ทรัพยากรให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด และใช้พลังงานให้น้อยที่สุดครับ หัวข้อต่อมานะครับ ก็คือทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง อาคารสีเขียวคืออะไร อาคารสีเขียว คืออาคารที่สร้างขึ้นโดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมตลอดวัฏจักรชีวิตของตัวอาคาร ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการเลือกพื้นที่ทำเล การออกแบบ การก่อสร้าง การดำเนินงาน การดูแล การซ่อมแซมและปรับปรุง รวมไปถึงการทำลายตัวอาคารด้วยนะครับ เพราะเป้าหมายหลักก็คือการลดผลกระทบจากอาคารก่อสร้างหรือสิ่งแวดล้อม สร้างสรรค์ต่างๆ ที่จะมีผลต่อสุขภาพของผู้คนและสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ ขอบเขตที่ผมจะทำการออกแบบ จะเป็นอาคารซึ่งประกอบไปด้วย ชั้นใต้ดินลานจอดรถ ตัวอาคารเป็นห้องเรียน และสำนักงานส่วนชั้นดาดฟ้านั้น จะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ ระบบที่พวกผมจะทำการออกแบบแบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ ๆ ได้แก่ หนึ่ง ระบบแสงสว่าง สอง ระบบอากาศ และ สาม ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ โซลาร์รูฟท็อปครับ
โดยโปรแกรมที่พวกผมใช้ในการทำโครงงานครั้งนี้ จะมีอยู่ สี่ โปรแกรมครับ ได้แก่ หนึ่ง โปรแกรม ไดอะลัก ใช้ในการจำลองระบบไฟฟ้าแสงสว่างภายในตัวอาคาร สอง โปรแกรม ออโต้แคด เพื่อวางแปลนระบบไฟฟ้า ระบบแสงสว่าง และระบบปรับอากาศ สาม โปรแกรม พี วี ซิส ในการออกแบบและจำลองระบบพลังงานแสงอาทิตย์ สี่ ไมโครซอฟท์ เอ็กเซล สำหรับการจัดทำตารางโหลดไฟฟ้า รายการคำนวณ และประมาณการอื่น ๆ ขั้นตอนการดำเนินงาน เริ่มต้นจากการจำลองออกแบบระบบแสงสว่างและระบบควบคุมแสงสว่างให้แสงทั่วถึงทุกพื้นที่ โดยใช้หลอดไฟให้คุ้มค่าที่สุด จัดทำตารางโหลดแสงสว่างและไดอะแกรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง จากนั้นทำการออกแบบระบบปรับอากาศและระบบควบคุมปรับอากาศให้ทั่วทั้งพื้นที่ได้รับความเย็นที่เท่ากัน ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ร้อนจนเกินไปหรือหนาวจนเกินไป จากนั้นทำการออกแบบระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หรือ โซลาร์รูฟท็อป ให้ต่อวันอาคารได้รับพลังงานเพียงพอและยังสามารถเก็บไว้ใช้สำรองได้ตอนไม่มีแสงอาทิตย์ เมื่อทำการออกแบบระบบภายในและภายนอกของอาคารได้แล้ว จึงนำไปประเมินราคาในส่วนของค่าวัสดุและแรงงานในการติดตั้งของอาคาร จากนั้นทำการประเมินพลังงานไฟฟ้าตามมาตรฐานการออกแบบระบบไฟฟ้าของอาคารสีเขียว นำไปเปรียบเทียบกับอาคารธรรมดาว่ามีความคุ้มค่าในการติดตั้งหรือไม่ ขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านและทุกๆคนที่ได้เข้ามาชมการนำเสนอของผม นาย Nakrit KUKSANTHIA และนายสุรวิทย์ ภูแป้งจนจบ ขอขอบคุณครับ